สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่านรวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่านะครับหลายคนนะครับที่ใช้กล้องวงจรปิดผ่านแอปแล้วนะครับแต่มันมีโฆษณามากวนใจเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับแอดมินนะครับจะพาทุกคนนะครับ มาปิดโฆษณาแอป O-KAM Pro แอปกล้องวงจรปิดยอดฮิตนะครับซึ่งมันก็มีโฆษณาแอบแฝงมานะครับซึ่งมันจะทำให้เรา ดูกล้องวงจรปิดช้านะครับ วิธีการปิดนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับให้เรานะครับออกจากแอป O-KAM Pro ไปก่อนนะครับ เมื่อเราออกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับไปที่การเชื่อมต่อ แล้วกดตรงที่ ตั้งค่าเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับโทรศัพท์บางเครื่องนะครับอาจจะไม่มีตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้โทรศัพท์ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ มันก็จะมี เดี๋ยวก่อนนะครับ การเชื่อมต่อและการแชร์นะครับมันอาจจะเขียนแบบนี้นะครับในเมนูการตั้งค่า นะครับถ้าเรากดเข้าไปนะครับมันก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่นะครับ ดี เอ็น เอส ส่วนตัว ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่ากดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับ กดตรงที่ ตั้งค่าผู้ให้บริการ ดี เอ็น เอส ส่วนตัวด้วยตัวเองนะครับกดด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ชื่อ host ของผู้ให้บริการ ดี เอ็น เอส ส่วนตัวนะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์คำนี้เลยนะครับ ดี เอ็น เอส ดอท แอดการ์ด ดอท คอม นะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้เรากดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วออกจากการตั้งค่าไปนะครับ เมื่อเราตั้งค่า ดี เอ็น เอส ส่วนตัวเรียบร้อยนะครับให้เราเข้ามาที่แอป O-KAM Pro ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะเช็คดูว่ามันมีโฆษณาเด้งขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับมันก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหานะครับใช้แอป O-KAM Pro แล้วมันมีโฆษณาเด้งขึ้นมากวนใจเราตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราดูกล้องวงจรปิดของเราล่าช้านะครับก็ลองเปิดดูกล้องวงจรปิดดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันก็ปกติและใช้งานได้รวดเร็วนะครับ ซึ่งนะครับตัว ดี เอ็น เอส ส่วนตัวนะครับ มันทำการกรองโฆษณานะครับ เพื่อไม่ให้ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับ โดยผ่านแอป O-KAM Pro ของเรานะครับ แอปอื่นก็ปิดเหมือนกันนะครับ ถ้าเราใช้ ดี เอ็น เอส ส่วนตัวโดยพิมพ์แอดการ์ดเข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหานะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ เพราะว่ามันได้ผลนะครับ เพราะว่าแอดมินก็ลองมาแล้วนะครับ หลายๆแอปกล้องวงจรปิดนะครับ มันก็สามารถ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ สวัสดีครับ